ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันจันทร์ที่ 26 ตุลาคม 2563 หนังสือประจำวันนี้เข็นครกตัวเบา ของคุณหญิงจำนงศรี หาญเจนลักษณ์ เรื่องให้อภัย ปลดโซ่จากใจ10 กว่าปีมาแล้วข้าพเจ้าถามท่านอาจารย์พุทธทาสว่า ทำอย่างไรจะให้อภัยคนคนหนึ่ง ที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์อย่างมากได้ เพราะการที่ให้อภัยไม่ได้นั้น รุ่มร้อนกระสับกระส่าย หาความสุขสบายจริงๆไม่ได้เอาเสียเลย ท่านอาจารย์หัวเราะหึหึแล้วตอบสั้นๆว่า ก็อย่าไปเบียดเบียนเขาสิ ฟังปุ๊บก็หวิดจะโมโหขึ้นทันที เอ๊ะเราไม่ได้ไปทำอะไรคนที่ทำร้ายเรานี่นะ เขาสิเป็นฝ่ายเบียดเบียน นอกจากไม่เข้าใจความหมายของท่านอาจารย์แล้ว ข้าพเจ้ายังจะพานโกรธท่านเอาด้วยซ้ำ กว่าจะเข้าใจความจริงที่ท่านพูดได้แจ่มแจ้งก็อีกนานนับเดือน เมื่อไปอยู่ที่วัดสวนโมกขพลารามที่อำเภอไชยา เพื่อฝึกสติปฏิบัติธรรมกับอุบาสิกาคุณรัญจวนอินทรกำแหง เรื่องอภัยทานนั้นแม้พยายามอยู่ทุกวี่ทุกวันด้วยการแผ่เมตตาทั้งเช้าทั้งเย็นให้สรรพชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แค้นที่กล่าวถึงข้างต้น ประโยคสำคัญคือ ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แต่ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะในขณะที่ปากว่าขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แต่ใจกลับรั้งๆถ่วงๆไว้เรียกว่าแผ่เมตตาด้วยพูดและคิด แต่ใจไม่แผ่ตาม รู้สึกว่าตัวล้มแล้วเหลวอีกจนเกือบจะท้อแท้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พอกล่าวถึง ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ก็รู้สึกว่าโลกที่เคยหนักเหนอะหนะนั้น โปร่งเบาสว่างไสวราวกับได้ผ่านพ้นเมฆทึบที่ปกคลุมมานาน ไม่ใช่เพราะอะไรอื่นหรอกค่ะ ที่ใจข้าพเจ้าเองนั่นแหละ เป็นครั้งแรกที่อยากให้เขาเป็นสุขจริงๆ อย่างไม่มีเงื่อนไข ในความปล่อยวางอันแสนวิเศษนั้น ความรู้สึกรั้งๆถ่วงๆที่ว่านั้น ก็หลุดผึงเหมือนเปลื้องโซ่ตรวนออกจากใจ เป็นอิสรภาพที่เบาสบาย เหมือนคำพังเพยที่ว่า ยกภูเขาออกจากอก ความหมายของคำท่านอาจารย์พุทธทาสชัดแจ้งในใจขึ้นมาว่า อ้อ ที่เราถือโทษโกรธเขาอยู่นั้นก็กำลังเป็นการเบียดเบียนเขาด้วยใจ เพราะมีความประสงค์ร้ายซ่อนเร้นอยู่ เป็นการซ่อนที่มิดชิดจนไม่รู้ตัว ก็อย่าไปเบียดเบียนเขาสิ ท่านบอก มาได้คิดว่าไม่เพียงแค่เบียดเบียนเขาเท่านั้น มันยังสร้างพันธนาการให้ตัวเองด้วย ตัวเองนั่นแหละที่ถูกเบียดเบียนมากกว่าใครอื่น ข้าพเจ้าเห็นในครั้งนั้นว่า การให้อภัยกับการยกโทษไม่เหมือนกันอย่างที่เคยเข้าใจ บางครั้งเรายกโทษให้โดยไม่ให้อภัย เพราะยกโทษนั้นยกให้ได้ด้วยปากและความตั้งใจ แต่การให้อภัยนั้นต้องเกิดขึ้นเองด้วยใจที่ปล่อยวาง อย่างเช่นในเรื่องที่เกิดจากการที่ผู้หญิงคนหนึ่ง นอกใจสามีจนเกิดลูกสาวตัวน้อยๆ ถึงแม้เธอจะรับผิดและหย่าร้างกับสามีในที่สุด แต่ฝ่ายชายก็ยังเลี้ยงเด็กน้อยเป็นลูกด้วยความทนุถนอมและรักแสนรัก สองพ่อลูกผูกพันกันมาก แต่ผู้ที่ไม่มีความสุขกลับเป็นคุณย่าของเด็ก ท่านเจ็บแปลบในใจทุกครั้งที่เห็นหน้า หลาน ซึ่งเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดู เพราะท่านรู้สึกอยู่เสมอว่าเป็นผลพวงจากความผิดร้ายแรงของผู้เป็นแม่ คุณย่าบอกทุกคนว่าได้คิดจนตกแล้ว และได้ยกโทษให้ลูกสะใภ้แล้วตั้งแต่วันที่เธอมาร้องไห้และกราบขอโทษ แต่ท่านไม่รู้เท่าทันใจตัวเองว่ายังผูกใจเจ็บผู้หญิงที่ทรยศต่อลูกชายสุดที่รักของท่าน ท่านเบียดเบียนอดีตลูกสะใภ้ด้วยใจที่ให้อภัยไม่ได้ ใจท่านจึงยังถูกเกาะกัด ไม่เป็นอิสระที่จะมีความสุขอันปลอดโปร่ง การยกโทษไม่ยากนัก เพราะอยู่ที่ความคิด เหตุผล คำพูด และพฤติกรรมภายนอก แต่การให้อภัยยากเย็น เพราะอยู่ที่ความรู้สึกและวิธีคิดที่ฝังลึก ในมุมกลับ การให้อภัยจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ เมื่อใดที่ใจสงบ ปล่อยวาง ไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง เรื่องที่สอง กระเถิบมาอีกนิด พอโทรศัพท์บอกลูกว่ากำลังจะไปกินข้าวที่โรงเบียร์ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ เจ้าลูกสาวล้อเสียงใสมาว่า นุ่งกางเกงไปจะเหมาะกว่านุ่งผ้าไทยนะแม่ น้อยคิดว่าแม่ไม่รู้ ขยับจะโต้ไปว่า ผ้าไทยเดี๋ยวนี้จะให้เปรี้ยวลุยทันยุคเข้าสถานการณ์ไหนก็ได้นะ แต่เจ้าตัวร้ายวัย30บวก ได้วางหูไปเสียแล้ว แต่ไหนแต่ไรโลกนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆ คนรุ่นใหม่เมื่อ30 ปีก่อนอย่างข้าพเจ้าก็ถูกผันไปเป็นรุ่นเก่าในวันนี้ ส่วนคนรุ่นใหม่วันนี้อย่างลูกสาวข้าพเจ้าก็กำลังจะค่อยๆกลายเป็นรุ่นเก่าในอีกไม่นานนัก ช่องว่างระหว่างอายุเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ เพราะไม่มีใครแก้อายุจริงได้ แต่ช่องว่างระหว่างวัยสิที่ช่วยได้ เพราะมันเกิดจากความคิดของคนต่างวัยที่ต่างเชื่อว่า ค่านิยมเราเข้าท่ากว่าค่านิยมเขา สิ่งที่เราทำเข้าท่ากว่าสิ่งที่เขาทำ ต่างฝ่ายต่างเข้าไม่ถึงโลกทัศน์ของอีกฝ่าย โลกวันนี้เป็นของคนรุ่นใหม่ที่มีพลังสร้างสรรค์ คนรุ่นเก่าอย่างข้าพเจ้าคนไหนขืนดื้อดึงยื้อยุดที่จะให้อะไรอะไรเป็นอย่างที่เคยเป็น ก็ควรแล้วที่ธรรมชาติจะลงโทษให้ประสาทกร่อนด้วยความหงุดหงิดและผิดหวัง ถ้าเรามองโลกของคนรุ่นใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง ก็จะเห็นว่ามันก็มีดีมีเลว ไม่น้อยไปกว่ายุคสมัยที่ข้าพเจ้าเป็นสาว เพียงแต่มีดีมีเลวที่แตกต่างกัน มีรสชาติสีสัน และจังหวะจะโคนที่แตกต่างกันเป็นธรรมดา ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจนักเมื่อเห็นคนรุ่นเดียวกันบางคนข่มคนรุ่นใหม่ในทำนอง ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแก กลัวหนุ่มสาวเขาจะคิดย้อนในใจนะว่า ก็น้ำร้อนสมัยป้าน่ะต้มเตาถ่านนะครับ สมัยนี้เขาใช้เครื่องทำน้ำร้อนกันแล้ว ใครจะอ้างการอาบน้ำร้อนมาก่อน ก็อยากขอให้อย่าลืมนึกแยกประสบการณ์ออกเป็นสองประเภท คือประเภทที่เกี่ยวกับความเป็นจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง เช่นธรรมชาติมนุษย์ หรือทักษะพื้นฐานบางอย่าง และประเภทที่ผูกติดอยู่กับยุคสมัย เช่นขนบธรรมเนียม ภาษา หรือวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นการกิน การแต่งตัว การเรียนรู้ และอื่นๆ ประสบการณ์ประเภทแรกมีคุณค่าที่ไม่แปรเปลี่ยน ส่วนประเภทหลังนั้นถึงแม้จะมีคุณค่า แต่ก็อาจทำให้ฝังใจกับสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว และไม่อาจเอาคืนมาในรูปเดิมได้ และถ้าเอาความฝังใจนั้นมาตัดสินพฤติกรรมคนรุ่นใหม่เมื่อใด ช่องว่างระหว่างวัยก็จะถ่างกว้างขึ้นทันที เมื่อไหร่จะเลิกแต่งตัวอย่างนี้สักทีนะ คุณยายบ่นกระปอดกระแปด ในขณะที่หลานสาววัย20ในชุดสายเดี่ยวกระโปรงสั้นเหนือเข่าไม่เกิน2 นิ้ว ยิ้มเหนื่อยๆแล้วเบี่ยงตัวออกประตูไปเงียบๆ เจ้าเอน่ะ โตขึ้นจะต้องให้ จุดจุดจุด คุณพ่อก็ย้ำซ้ำกับลูกสาวว่าจะต้องเลี้ยงเจ้าตัวเล็กของเธออย่างไร เข้ามหาวิทยาลัยไหนเป็นต้น ตามที่พ่อได้เคยทำกับลูกมา เข้าทำนองว่าพ่อเลี้ยงลูกมาได้ดีทุกคน คุณยายบ่นไป สาวเจ้าก็นุ่งสั้นใส่สายเดี่ยวของเจ้าไป คุณพ่อพร่ำบอกไป ลูกสาวก็นึกเทียบพ่อว่าเดินซ้ำเดินซากอยู่ในร่องที่ขุดไว้ตั้งแต่ปีมะโว้ ช่องว่างระหว่างวัยก็ถ่างใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นหุบเหวในความสัมพันธ์ ด้วยความที่กลัวจะตกลงไปในหุบเหวนี้จึงหมั่นเตือนตัวเองว่า ประสบการณ์ชีวิตมีไว้สำหรับถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเพื่อความรู้คิดของทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เพื่อการตัดสินคนรุ่นใหม่ และการอาบน้ำร้อนมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าจะรู้ดีกว่ามากกว่าเสมอไป ติดตามรับฟังเข็นครกตัวเบา ของคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ